ก็
มี feedback อะไรยังไงบ้างครับ
ยังนี่ ท่านประธานก็บอกท่านประธานถามว่าจะ เอ่อให้ตอบได้เมื่อไหร่บอกเร็วๆหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณ
ครับ เร็วนี้ได้กำหนดไปไหมฮะว่าเจ็ดวันสิบห้าวัน
ก็ผมอยากจะให้ก่อนสิ้นเดือนนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณในในปีต่อไปอ่ะเราจะได้วางแผนได้ถูกไงว่าท่านจะย้ายไม่ย้าย
อืม ครับผม
ถ้าไม่ย้ายเราก็จะได้วางแผนงบประมาณในปีต่อไปได้
ครับผม
อืม
ในส่วนนี้อะทางท่านรองบอกว่าเป็นอ่าดุลพินิจของท่านประธานแต่ทางท่านประธานจะโยนให้ที่ประชุมใหญ่ตรงนี้ท่าน
อันนั้นก็สุดแล้วแต่ประธาน
อืม
ครับ แล้ว
แล้วที่ประชุมใหญ่มันก็ถกเถียงกันไม่จบสิ
อืม
อ่าฮะ
ใช่ไหมก็อำนาจอยู่ที่ท่านก็กล้าตัดสินใจไงผมบอก
ท่านครับเท่าที่ฟังดูบริบทเหมือนว่าย้ายไปที่ใหม่จะจะจะสะดวกกว่าต้องมาต้องมาจัดระเบียบกับที่เก่านะตอนนี้
แน่นอน ที่มันตั้งหลายพันไร่ไม่สะดวกได้ไงความปลอดภัยก็มี
อืม
นะ คือสภาเนี่ยกรรมการเขาดูเนี่ยเขาเรื่องความปลอดภัยนะเป็นลำดับหนึ่งอ่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมเราลงทุนสองพันกว่าล้านต้องมาเสี่ยงอ่ะ
ฮะ อืม
เสี่ยงทำไมผมถามใช่ไหม
อืม
ครับ
คือคือ
ที่ของเรามีเยอะแยะแล้วอย่าเอาเรื่องเหตุผลความไกลของเจ้าหน้าที่ของคนนั้นเลยอันนี้คือประเทศนะ
อืม
ไม่ใช่เอาเหตุผลส่วนบุคคลมาเป็นเหตุผลลบล้างการสร้างอะไรสำคัญเนี่ยใช่ไหม
เหมือนเหมือนตรงนี้การบ้านมันเยอะกว่าไปย้ายไปที่ใหม่แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนเนี่ยถามทหารอยู่นี่ก็รู้
เอาเอา ครับ
เนี่ยดูเนี่ยยังไม่รื้อย้ายอะไรกันสักที่เลยนั่นน่ะ
อืมเอาถ้าถ้าเป็นกรอบเรื่องเวลาฮะที่ใหม่กับที่เก่านี่ความแตกต่างเรื่องเวลา
เรามีความมั่นใจว่าที่ใหม่เนี่ยมันสามารถปรับพื้นที่แล้วก็สามารถดำเนินการก่อสร้างได้
อืม
เรามั่นใจอย่างนั้น
ถ้านับหนึ่งนี่กี่
เราเร็วกว่าแน่
เร็วกว่า
อืมแน่
เห็นว่าสักสามปีน่าจะน่าจะเร็วสามปีทั้งนั้นตรงนี้ประมาณประมาณห้าปียังต่ำ
ตามกำหนดเดิมได้ไหมฮะเก้าเก้าร้อยวันที่เคยกำหนดแผนเดิมไว้
เราอาจจะเร็วกว่า
อาจจะเร็วกว่าเก้าร้อยวันด้วย
การก่อสร้างเนี่ยเราคิดแล้วว่า ถ้าที่แห่งใหม่เนี่ยอาจจะเร็วกว่าเก้าร้อยวัน
อืม แล้วถ้าอยู่ที่เดิมนี้จะล่าช้านานกว่าสองปีอย่างที่ว่า
ปัญหามันเยอะ
นะฮะ
คมนาคมก็มีปัญหาปัญหาในเรื่องของการรื้อถอนรื้อย้ายมันไม่พร้อมกัน ทุกคนคิดได้
ครับ
ว่ารื้อบางส่วนออกไปแล้วก่อสร้างอันนั้นคิดได้
อืม
นะแต่ถ้าคนรับผิดชอบเนี่ยต้องคิดอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเสียท่ามาเนี่ยไอ้คนที่บอกว่าทำได้เนี่ยไม่รับผิดชอบนะแต่คนลงนามแบบพวกผมรับผิดชอบนะ
ครับผม อืม
ผมต้องคิดมากกว่าทุกคนนะ
ครับ
วันนี้มันพิสูจน์ให้เห็นเห็นไหมการรถไฟวันนี้ต้องทะเลาะกันกับไอ้บริษัทที่เกี่ยวข้องกับไอ้อะไรนะที่ไป
แอร์พอร์ต ครับแอร์พอร์ตลิงก์
แอร์พอร์ตลิงก์อ่ะ
ครับ
ไหนบอกย้ายได้ย้ายได้วันนี้ถูกฟ้องไม่เห็นเหรอใครรับผิดชอบ
อืม
โง่ทางด่วนใครรับผิดชอบ สุดท้ายมาก็คือประชาชนเนี่ยต้องเสียภาษีแล้วก็ไปจ่ายค่าโง่พวกนี้อ่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผมเป็นคนรับผิดชอบผมก็ต้องคิดให้มันรอบคอบอ่ะ
ครับผม
คนพูดแนะนำได้แต่เขาไม่รับผิดชอบไอ้ของเรารับผิดชอบเราต้องคิดให้รอบคอบอ่ะ
ในส่วนนี้ได้มีโอกาสได้เข้าไปอธิบายกับท่านประธานเป็นการส่วนตัวหรืออะไรไหมครับ
พูดแต่ท่านประธานท่านก็ เป็นห่วงไงเรื่องเรื่องเรื่องอะไรนะสภาเนี่ยท่านก็เป็นห่วงไง
อ่า
เชิญคุณชายสุขุมพันธ์มาแล้วเชิญผ่านสื่อมวลชนหน่อยได้ไหมไทยรัฐอ่ะ
เคย
บอกให้ขอมาพบกันหน่อยเออขอมาพบกันหน่อยท่านยืนยันจะสร้างอย่างเดียวอ่ะ
เคยลงไปแล้วเนี่ยฮะ อ่าฮะ
อืม
ก็คือถ้าตัดปัญหาเรื่องสะพานไปได้ก็
ก็
ทำให้
มันก็
สบายใจได้ส่วนหนึ่ง
มันก็ส่วนหนึ่งเพราะกรรมกรรมการชุดเนี่ยเขามองความปลอดภัยอ่ะ
อืม
ถ้าคุณไปถามบริษัทรับเหมาเขาบอกกูต้องสร้างให้เสร็จแต่คุยได้เงินไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถามคนออกแบบก็ผมออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยดีทุกเรื่อง
ครับ
ใช่ไหมแต่ผมใช้เนี่ยผมต้องมองความปลอดภัยอ่ะใช่ไหมเห็นของอิสราเอลไหมล่ะ รถเนี่ยไม่ให้เข้าใกล้นะต้องเดินหนุนไกลนะเขากลัวระเบิดอ่ะ
อืม
แต่มีสภาแห่งเดียวทั้งรถทั้งอะไรจอดในสภาเนี่ย ใช่ไหม แล้วที่สำคัญที่จอดรถชั้นใต้ดินอีก สองพัน คันนะ
ครับผม
เขาทักท้วงบอกเกิดขนระเบิดไปไว้ข้างล่างทำไง ใช่ไหม